แปดสิบบาทอ้าวปิดอีก
เจ้าเดียวกันพี่เลย
ปิดอีก
ไม่ได้กิน ถามแล้วว่าเปิด
รั้วมันปิดรั้ว
อืม กลับบ้านตัวพี่ ไม่ได้กินหรอก
ร้านตรงนู้นก็ไม่ขายแล้ว
อืม หยุดแล้วเหรอ
ที่เราเคยไปซื้อนั่นบ้านโคก
อืม บ้าน ไว้สัปดาห์
ขายเนื้อที่เจ็ดไร่
ไหน
นี่ไง
ของยังไงไงนี่ไง ห้าสิบล้าน
โอ้ยังไงก็มีที่
โอ้ห้าล้านน่ะ
ผมจะขายสิบล้าน
เหรอ
ไร่ละล้านกว่าบาท โอ้นี่บ้านทรงเดียวกับเราเนี่ย
เออ
โอ้แต่ลานลมมามาทางนี้ ตุ้มตุ้มเลย
ปลาเขามาขายมันเหม็น ตลาดนัดนะ
ร้านหมูกระทะ ร้านทำไมมันปิดวันนี้ วันจันทร์ เดี๋ยวลองดูที่มันเปิดไหมรั้วมันปิดไหม
รั้วก็ปิดอย่างนี้ตัว
ไม่มันปิดยาวเลย นะปิดยาวเลย
โอ้ ปิดเขียนบอกปิด
โอ้ปลามันไม่มีมาส่งแล้วมั้ง
จ้ะ
เดี๋ยว ร้านแถวไหนมี ร้านทางนู้นมีไหม
บอกอืม
ร้านไปทางบ้านโป่งมีไหม
ไม่มี
บ้านเราก็ไม่ขายแล้วเนื้อสด เข้าบ้านเลยเนาะ
อืม กินลาบไหมล่ะ
ก็ ถ้าจะกินกินก๋วยเตี๋ยวดีกว่า กินก๋วยเตี๋ยว ร้านยายพาดีกว่า
ก๋วยเตี๋ยวกินเวลาเดียวแต่ปลากินได้หลายเวลาได้แปดสิบบาท
เออ เออ ซื้อมา กินอะไรก็ไม่ได้ น่าจะปลูกเยอะๆเนาะ
นะ สวยเนาะพี่
กลายเป็นที่
อ่าสวย
เหมือนจังหวัดอะไรนะเขาปลูกเยอะแล้วคราวนี้มันออก
อืม ซากุระไทยเนาะ
เออมันก็เป็นที่ท่องเที่ยว
คล้ายกันเออเนี่ย ปลูกให้ติดติดกันเลยก็ไม่ติดปลูกดีๆทางบ้านเรา ซากุระไทยบานแล้ว
ดอกมันก็กินได้ ที่เขามาเปิดร้าน
ร้านขายอะไร
เขาหนีกลับมาอยู่บ้านขายก๋วยเตี๋ยวเหมือนกัน เก็บอะไรเก็บของ เก็บอย่างเงี้ยแหละครับไม่ต้องลงทุน เก็บ
ซื้อบ้างเก็บบ้างแล้ว
เออ
เก็บตามทางเก็บ